ทำเป็น ASMR เลย <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้มีเป็นคลิปพิเศษละกันเนาะ จากที่ผมเนี่ยได้ทำการ unboxing ไปหลายคลิปด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นไมค์เมาส์หรือว่าคอมตัวเก่านะครับ วันนี้มันถึงเวลาแล้วที่เราจะทำการอัปเกรดเพื่อให้ผลงานที่เราทำไปเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ผมได้อัด ให้มันมีกราฟิกที่สวยงามมากขึ้น การ live stream ที่ไม่กระตุกอะไรอย่างนี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของผมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นการ์ดจอค่ายเขียวหรือว่า CPU Intel อะไรเงี้ยมากันเยอะแล้วนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยอยากจะได้คอมที่มีประสิทธิภาพและก็ราคาถูกไปในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งคอมตัวนี้เนี่ยทำระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็นค่ายแดงล้วนๆก็คือ AMD ล้วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะดูตัวพวกสิ่งที่อยู่ด้านในนี้นะครับ เรามาดูกับเคสที่ผมซื้อมาก็คือเป็น Thermaltake นะครับ รุ่นที่มีชื่อว่า H200 TG RGB Snow Edition นะครับ คือความแตกต่างของมันเนี่ยก็คือสีขาวนั่นแหละไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเหมือน H200 TG RGB เลยนะครับ ก็คือเวลาเรากดเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมีแสงวูฟขึ้นมานะ ให้มันดูมีความเท่ในนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเห็นด้านในได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ด้านในเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้อ่ะ ผมรอให้มันมา เนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ไม่โฟกัสนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะฮะ แล้วก็เวลาพอกลับเข้าไปมันก็จะปั๊บให้เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวก็จะมีการสตาร์ทเครื่องให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูด้านในก่อนละกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มด้วยที่ตัว CPU ก่อนละกันนะครับ ผมใช้สิ่งนี้ครับผม เป็น Ryzen 7 นะครับ รุ่นที่มีชื่อว่า 3700 X นะครับผมซึ่งมันจะดีมากๆเลยนะ ผมเป็นผู้ใช้เองนะ ผมไม่ได้เป็นเหมือนแบบว่า รีวิวเจ้าอื่นนะครับ ที่บางทีเขาอาจจะมาประกอบ แล้วก็บางทีเขาก็ไม่ได้ใช้เอง แต่เนี่ยคือผมใช้เองเลย แล้วผมจะมาลองดูกันว่ามันดีจริงหรือเปล่าทางด้านฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์นะครับผม เพราะว่าซอฟต์แวร์ของ NVIDIA เนี่ยที่ดีมากๆเลยก็คือ NVIDIA GeForce Experience นะครับ ซึ่งสามารถ live stream ได้ สามารถอัดคลิปได้นะครับ สามารถทำ replay ได้ด้วยอะไรที่มันง่ายแล้วก็ไม่ค่อยกินสเปค แต่ว่าเราต้องมาดูกันว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า R-Live เนี่ยของทางตัว AMD เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัว CPU นะครับ ซึ่ง มันจะแถมพัดลมในตัวนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะฮะ ซึ่งพัดลมมีสีด้วยนะครับนี่มันเขียนเนี่ยมันบอกว่ามีสีด้วยนะครับ สีแดง เฟี้ยวฟ้าวนะครับ ปี๊ดปี๊ดนะ โอเค อันต่อมาก็คือการ์ดจอใช่ไหม การ์ดจอเนี่ยเป็นการ์ดจอที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุด ถึงขนาดว่าทางตัว NVIDIA นะครับ ถึงต้องออกแบบซีรีส์อื่นที่ความจริงมันไม่ควรจะออกมาแล้วอะแต่ก็ออกมาเพื่อแข่งกับมันเลย ก็คือนี่ครับ เป็น AMD Radeon 5700 XT นะครับ ซึ่งผมซื้อมาเป็นของ ASUS นะครับ นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าที่เขาเอาออกมาแข่งอ่ะก็คือรุ่น2070 Super นะครับ ที่ทำออกมาแข่งกับเจ้านี้โดยเฉพาะ แต่ถามว่าราคาต่างกันไหมนั่นแหละอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะราคานี้ค่อนข้างต่ำมากๆนะฮะดูจากราคาที่เขียนอยู่ด้านล่างเนี่ยตรงไหนดี ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็น่าจะรู้ละว่าราคามันต่างกันแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาครับผม เรามาพูดถึงตัว เมนบอร์ดกันบ้างนะ หรือว่า motherboard นะครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับ ไปกับ motherboard อันนี้ครับผมของ ASRock นะฮะ B5 ไอ B450M Steel Legend นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยความเจ๋งของมันก็คือนี่ครับ โดยปกติแล้วเมนบอร์ดบางรุ่นหรือว่าหลาย ๆ รุ่นเลยดีกว่านะครับ จะไม่รองรับ Ryzen เวอร์ชัน3,000 เป็นต้นไป อย่างเช่น 3,600 3,700 อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง จะต้องทำการ BIOS เหมือนเป็นการอัปเดตเวอร์ชันนะครับ ให้รองรับ Ryzen รุ่น 3,000 ขึ้นไปได้ แต่อันนี้เนี่ยคือไม่จำเป็นต้อง BIOS เลย คือสบายมากเสียบปุ๊บ ใส่ปุ๊บ run ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นที่สำคัญคือมีไฟนะฮะเออไม่ได้อะไรหรอกคือมีไฟนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวเมนบอร์ดนะครับ ไป เราไปลุยต่อกันอันต่อไปเลยดีกว่านะครับ เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ ไปที่แรมกันบ้าง ซึ่งแรมตัวนี้เนี่ยเป็นแรมที่ อัปเกรดขึ้นมาจากคอมเก่าผมนะครับ ก็คือนี่ฮะ เป็น HyperX นะครับ พูดง่ายๆคือมันเป็นแรม 16 จิกนั่นแหละ มันเป็น DDR เท่าไหร่เอ่ย เป็น DDR4 นะครับผม แต่ว่าผมซื้อแบบ 16 จิกเลยนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว SSD นะครับ SSD ของผมนะฮะก็คือเป็นเจ้าหมาตัวนี้นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ละไป ส่วน SSD เนี่ยเราใช้ของทางนี้ครับ Western Digital นะเป็น Blue นะครับ คือถ้าเป็นเกมเมอร์เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าเราเอาสีที่มันรองลงมาหน่อยก็คือสีน้ำเงินนะครับ เอาไว้รันพวกรัน Windows ขึ้นมานั่นเองนะครับ ใช่แล้วรัน Windows ขึ้นมาไงล่ะ ส่วนฮาร์ดดิสก์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาแน่นะครับ ก็จะเป็นทาง Western Digital เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น Black 2 เทราไบต์นะครับ ซึ่งที่เหตุผลที่ผมเอา2เทราไบต์เนี่ย คือผมจะเอาไว้เก็บงานนะครับผม แล้วก็เก็บพวกไฟล์ตัดต่ออะไรอย่างนี้ด้วย คือมันเยอะมากๆ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้เน้นตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย เน้นแบบเล่นเกมไปเลยอะไรอย่างนี้ก็1เทราไบต์เนี่ย ราคามันก็จะลดไปแบบแตกต่างกันมากเลยนะครับ โอเค ส่วนอันสุดท้ายนะฮะก็คืออันนี้ครับผม เป็นนี่ฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของ Deep Cool นะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จัก โอเคครับ เป็นไงครับสำหรับสี RGB ที่แบบเรียกได้ว่า สายแบบแง้นๆเนี่ย <laughs> ชอบแน่นอนนะตึงต้องตึงๆแน่นอนนะครับ ด้านหน้าผมลืมให้ดูนะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องเนี่ย มันจะมีวึ่งแบบสายขึ้นมาแบบตรงนี้นะฮะสายวึ่งขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับจอดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับลืมบอกไปตัวการ์ดจอของผมเนี่ยที่เอามานะครับรองรับแค่ HDMI นะครับ แล้วก็ DisplayPort เท่านั้นนะครับ มันมีปุ่ม RGB ด้วยนะครับ ผมไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน ลองดิ นี่ไงนะครับ แสงมันเปลี่ยน เดี๋ยวผมขอย้ายมุมนะ นี่ครับ ลูกเล่นของมันเพิ่มเติมนะฮะ ก็คือในส่วนของตัวเคสของมันนะครับ มันจะมีปุ่มคำว่า RGB อยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็จะมีปุ่ม restart เครื่องเล็กๆอยู่นะครับ เราเน้นกดปุ่ม RGB เนาะ อันนี้คืออันแรกนะครับ สีแบบผ่านมั่วซั่วนะฮะ หลังจากนั้นกดเข้าไปอีก ก็จะเป็นสีผ่านมั่วซั่ว แต่ว่าอาจจะเป็นทีละ2สีนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นไฟ bleeding ของแต่ละสีละนะครับ อันนี้คือ bleeding ของแต่ละสีก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น bleeding ของเฉพาะสีนั้นๆนะครับ ใครชอบสีอะไรก็จัดไปได้เลย ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเสียบเข้าจอคอมนะครับ
โอเคครับผมนี่ก็คือตอนที่เปิดคอมแล้วนะฮะ อันนี้คืออาจจะแปลกๆหน่อยเพราะผมเนี่ยใช้ระยะเวลาหลายวันด้วยกันนะกว่าที่จะอัดหน้าจอนี้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไร ประเด็นก็คือผมเนี่ยขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง R-Live หน่อยละกันนะครับ เป็นโปรแกรมตัดต่อ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ในส่วนของตัว Action นะครับ เป็นโปรแกรมใน Steam สามารถซื้อได้ ก็อัดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ R-Live ให้ดูก่อนละกันนะ ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ R-Live ด้วยนะครับ เมื่อเรากด Alternate R นะฮะ นี่มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอันนี้คือเป็นแค่ Overlay เท่านั้นนะ คือเวลาเราเข้าเกมไหน แล้วเรากด Alternate R เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดให้เข้าถึงตัวโปรแกรมเนี่ย ให้เราทำการคลิกขวา และกด AMD Radeon Setting นะครับ แล้วมากดที่ R-Live ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่อัดได้นั่นเอง แต่ประเด็นก็คืออาจจะมีปัญหาสำหรับบางคนเล็กน้อยนะครับแน่เมื่อเราเปิด on แล้วมันก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะครับ อาจจะดูยากนิดนึง ซึ่งเอาจริงๆแม่งโคตรดูยากเลยนะฮะ ยังไงก็ลองสำรวจดูกันได้นะครับ คุณภาพของวิดีโอก็ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะ คือไม่ได้แย่เพราะว่าสามารถปรับได้นะครับในนั้นเลย ภาพก็แบบเป็น 60 fps เลย เนื่องจากว่าตัว R-Live เนี่ยสามารถตั้งได้ให้อัด 60 frame rate นะครับ เรามาที่ Recording เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนจะเอา High Custom หรือว่าอะไรยังไงก็ได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลย แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือไอ้ตรงนี้ครับ Separate Microphone Track โดยปกติแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรม GeForce Experience เนี่ย มันก็จะมี2 track แบบนี้แหละครับ ก็คือ track ของตัวเกม และก็ track ของไมโครโฟนนะครับ แต่อันนี้เนี่ย เวลาเราเปิดแบบนี้มันก็จะมี track แยกเหมือนกัน ก็คือ track เกมกับ track ไมโครโฟนแยกกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันแยกกันแบบว่าคนละไฟล์กันเลยฮะ มันไม่ได้เหมือนกับตัว GeForce Experience ที่เราลากมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นแบบ 3 ไฟล์ คือเป็นไฟล์อัดเสียง ไฟล์เสียงเกม แล้วก็ไฟล์เสียงไมโครโฟนนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือเราต้องเอามาต่อกันเองอีกทีหนึ่งนะ อาจจะเสียเวลาเล็กน้อยนะครับ และก็ตัวไฟล์เสียงเนี่ยเป็นไฟล์ M4A นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้บางโปรแกรมเนี่ยไม่สามารถเปิดได้ ยังไงก็ต้องลองดูกันดีๆนะครับ หรือว่าถ้าเราใส่โปรแกรม codec เข้าไปในตัวคอมเนี่ย ก็อาจจะได้เช่นเดียวกันนะ แต่ผมทำแล้วมันไม่ได้สักทีนะครับ มีปัญหา ในส่วนของตัว R-Live เนี่ยก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มาที่เกมแรกนะครับก็คือเกม Resident Evil ภาค 2 Remake นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่เพิ่งออกเมื่อเดือนมกราคมนี้เองนะ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยปรับกราฟิกยังไงบ้าง ซึ่งผมเนี่ยก็ปรับกราฟิกแบบหมดเลยนะฮะ แล้วก็เป็นภาพ Full HD นะครับ เนื่องจากว่าจอผมเนี่ยก็เป็นจอ Full HD เฉยๆ ไม่ได้เป็น 2K หรือ 4K อย่างกับคอมอื่นๆเขานะครับ แต่ว่าผมเนี่ยปรับ High หมดเลย แล้วก็ปรับ Image Quality เนี่ยอยู่ที่ 100% ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 200%นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่า ปรับ 100% กับปรับ 200% เนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะผมดูแล้วมันก็ไม่ได้ต่างนะครับ แต่ว่าพอปรับไปเนี่ยกราฟิกมันจะร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 50-40 เฟรมนะ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่า CPU แล้วก็การ์ดจอของที่ผมได้ทำมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีนักนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็สามารถเล่นเกมใหม่ๆได้ แล้วก็กราฟิกสวยๆเนี่ยภายในประมาณ 2-3 ปีเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างฉากต่อสู้ของ G ร่าง 3 มาเลยนะครับ เพราะว่าฉากนี้เนี่ยก็เป็นฉากที่กินทรัพยากรเครื่องเนี่ยพอสมควรเลยนะ เพราะว่ามันจะมีฉากแบบว่ามีไฟมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เอฟเฟกต์ตะการตาอะไรประมาณนี้ ซึ่งการ์ดจอนี้แล้วก็ CPU เนี่ยสามารถขับเคลื่อนได้อยู่ที่ประมาณ 145 frame rate ในขณะที่กราฟิกเนี่ยปรับสุดหมดนะครับ ยกเว้น Image Quality อย่างที่ผมได้พูดไป ผมคิดว่าขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับสำหรับคอมที่เกือบๆจะ High End นะครับ มาที่เกมที่ 2 ครับผมกับ Apex Legends นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ปรับกราฟิกหมดเลยนะ เต็มหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่าตัวการ์ดจอที่ใช้เนี่ยหรือว่าที่รีวิวเนี่ยนะครับ มันมี VRAM อยู่ที่8 จิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถปรับได้มากสุดอยู่ที่8 จิกแล้วมันจะทำให้เกมเนี่ยค่อนข้างกระตุกเลยเพราะว่ามันโหลดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมก็เลยบอกว่าการ์ดจอนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีนักนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปรับเป็น6 จิกเมื่อไหร่เนี่ยสร้างกราฟิกขึ้นมาได้ดี แล้วก็สามารถเล่นได้ลื่นในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ สำหรับตอนที่ผมเนี่ยได้ปรับกราฟิกอยู่ที่6 จิกนะครับ FPS เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 150 นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าปรับเป็น8 จิกคือมันก็ลื่นแหละ แต่ว่ามันจะมีกระตุกเป็นบางช่วง ซึ่งอันนั้นมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ ก็เลยคิดว่าสำหรับเราเนี่ยที่อยากจะเล่นเกมให้มันลื่นๆ แล้วก็ไม่กระตุกเนี่ย6 จิกก็ถือว่าโอเคแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นเกมที่ผมรีวิวอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็คือมีเกมที่หลายๆคนเล่นกันนะฮะ แล้วก็เกมใหม่อีกประมาณ 1 เกมนะครับ ก็ไม่ได้ใหม่มากหรอกก็คือใหม่ที่สุดแล้วล่ะสำหรับตัวผมนะฮะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวทางให้กับคนที่อยากจะได้คอมใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เผื่อว่าผมเนี่ยจะมีการรีวิวคอมเพิ่มเติม ผมก็จะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Fight is not over. Recharging shields. Be aware of the new. I have fallen.
I guess I was just one step ahead of you.